ควายสามตัวควายดอนหมดสามเนาะ บ้านเฮานี่ชนเผ่าต๊ะโอ๊ยบ่
โอ้กะตาง
ชนเผ่ากะตาง ไก่ไข่ได้เนาะ เราเข้านี่เพิ่นจะบ่ เฮ็ดไว้ใกล้เฮือนเนาะตามความเชื่อของเพิ่นนี่ ซอยก้นหอย เฮ็ดแกงหอยกินแลงบ่มื้อนี้ อ๋อเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ออกจาก บ้านกังคุ้มสละเฮาก็มาอยู่บ้านกังใหญ่กันต่อ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างเลาะไป เบิ่ง วิถีชีวิตและก็ ภาพบรรยากาศชนบทของ ลาวในอยู่ที่บ้านกังใหญ่เนาะท่านผู้ชมเมืองต๊ะโอ๊ยแขวงสาละวัน เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้อยและก็ทีมงานเนาะวันนี้บ่าวต้อยได้มีโอกาสมา เยี่ยมยาม บ้านกัง บ้านกังใหญ่เนาะเพิ่นว่าเมืองต๊ะโอ๊ยแขวงสาละวัน จะได้ไปติดตามรับชมคลิปพร้อมกันเลยท่านผู้ชม สบายดีได้เด้อ
โดย
โดย อันนี้ชื่อยังไง
อำเย็น
อำเย็น ชื่ออำเย็นเนาะ โอ้บ้านเฮานี่ชนเผ่าต๊ะโอ๊ยบ่
โอ้กะตาง
ชนเผ่ากะตาง ต๊ะโอ๊ยก็แม่นกะตางก็แม่นเนาะ
แม่น แม่
นี่เป็นเฮือนเจ้าเนาะอยู่จักคนเนี่ย
เจ็ด
7 คน ครอบครัวใหญ่บ่ลูกจักคนละ
ลูกห้า
5 คน หาอยู่หากินแนวใด
กินไป
เฮ็ดให้บ่
เฮ็ดให้นี่แหละ
เฮ็ดให้หาปูหาปลาบ่
ครับ
มีอยู่บ่ป่าทางนี้
มีอยู่ อันไปหา
สัตว์ป่าสัตว์หยังนี่พอได้กินอยู่บ่
กินอยู่
พอได้กินเนาะโอ้ อันนี้เฮือนเจ้าเฮ็ดได้จักปีแล้ว
เรือนจันทน์นี่ ประมาณนะ10 ปลายแล้ว10 ปลายปีแล้วเรือน
โอ้ 10 กว่าปีแล้วบ่เฮือนเจ้านี่
แม่น
โอ้อันนั้นเล้าเขาบ่นะ ลูกจักคนล่ะ
ห้าคนลูก
5 คน ไก่ไข่ได้เนาะ ไก่กำลังฟักไข่เนาะท่านผู้ชม อันนี้ทางนี้เป็น เล้าเข้าเพิ่นนะเนาะเนี่ย ถือว่าเล้าเข้านี่เพิ่นจะบ่ เฮ็ดไว้ใกล้เฮือนเนาะตามความเชื่อของเพิ่นเนี่ย เพิ่นจะมาเฮ็ดต่างหากอีเนาะเล้าเข้าเพิ่นน่ะ ค่าเฮือนไอ้ บ้านจักหลังคาเฮือนบ้านนี่ ประมาณ50 ปลายหลังคาเฮือนเนาะ บ้านกังบ่
บ้านกลาง
บ้านกังเนาะโอเคท่านผู้ชมนี่คือคุมบ้านกัง ขอบใจเด้อไอเด้อขอบใจขอบใจ เดี๋ยวเราสิไปโซนทางอื่นต่อนะท่านผู้ชม ไปได้ทีมงานเรา ไปทางไหนต่อ
ทางหน้าพุ่นแหละ
ทางไหนต่อ ไปเราไปโซนทางอื่นต่อ ไปโซนทางไหนเนี่ย
ไปบ้านต่อไปเลยแหละ
โอ้ยเอาให้มันจบคลิปซะบ้านนี่นะ เลาะไปทางบ่อนเราจอดรถ ทีมงานเราสิไป เบิ่งเฮือนหลังอื่นต่อเนาะท่านผู้ชม
เจอการจกเต็มอยู่ครับ วิ่งเลย
มาเฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดหยัง ต่อยหอยต่อยก้นหอย
แขกคนน้อย
เฮ็ดแกงหอยกินแลงบ่มื้อนี้ ลูกสาวบ่นั่น
บ่น้องสาว
น้องสาวอ๋อเจ้าได้ลูกจักคนแล้วเจ้า
ยังบ่มี
ยังบ่มีผัวบ่
มี
มีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ลูกเนาะเออ
แม่น
<laughs>
เอออันนั้นมาประสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายโกงนะ
โอ้อาหารการกิน
หอยจูบอย่างดี
อาหาร
ไม่ก็
หอยนี่ว่าจังไดภาษาเฮา
นี่เล่นน้ำ
โอ้
ภาษาตะโอยเฮา ฮ้องได้ใด
โห
เพราะว่าเพิ่นกำลัง <laughs> สบายดี โอ้ยกำลังตำข้าวบ่นี่ โอ้ยตำให้เบิ่งแหน่เอ้ย
อัพใน
กำลังตำข้าวเนาะท่านผู้ชม แล้วล่ะบ่นี่
หายยังลูกหลานเอ้ย
อยากเห็นบ่ลูกหลานบ่มี
หายยัง
ไม่อยากกับภาษาเพิ่น
พ่อนี่จนกับพาชีซอยก็บ่มี
นี่เพิ่นกำลัง
เฮ็ดบ่ได้นี่
ตำข้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ที่ขุดมือขุดนี่ ลูกหลาน นี่ข้อนำลูกหลาน
โชคดีนะมื้อนี้ได้มาเห็นเพิ่น
2,000กับไผ่
ตำข้าว
บ่ลูก อะไร
ตำข้าวให้บ่นี่ล่ะ
จ้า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 
กำลังตำข้าวให้เนาะ
เอาให้เอาไว้ต่อหน้า
ตำข้าวให้บ่เอ้ย
มาเขาหน้ายังบ่ได้
โอ้ตำข้าวให้
ลูกบ่
เข้าปีนี้บ่
น้องบ่หรือลูก
เจ้า พี่กายพี่กาย เอาปีนี้แล้ว
เข้าให้ปีนี้บ่
สากบักใหญ่ๆ
เจ้า
โอ้
เนาะ โอ้
ก็ยังหนุ่ม
เข้าให้ปีนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห
สากบักใหญ่ๆนะ
สองมือแบบ
เอ๊ะ พวกลูกอะ
ตำสะเนือนเลยเนาะ
มันสิบ่อันนั้นบ่สิบ่ออกบ่
ยันเขามันสิออกไปทางอื่นเลยนี่
โอ้อันตรายแท้
ให้ทีมงานเขาลองตำเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวนี่บ่ โอ้นี่เนาะ
โอ้ยบ่แรกบ่ได้กินพอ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 
บ่ได้เอ้ย
โอ้บ่ได้เรื่องเนาะทีมงานเนาะ
บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
ถือว่าเป็นเคยทางนี้บ่ได้นี่ตำบ่เป็น
เอาเมียบ้าน
ตำไปได้ระยะหนึงเพิ่นก็ เกียมสิฟัดแล้วบัดนี้เนาะ
ตีมันเตะขึ้น
เพิ่น เป็นบางส่วนนะ แล้วมาฟัดแล้วมาตำอีกรอบสองรอบสาม
รอบสี่คนอาจารย์เอ้ยสิเหลียวนะ
โอ้บ่แม่นของธรรมดาเนาะ
จักรอบแล้วนี่เพิ่นตำ
รอบเดียว หาก็เริ่มตำนะเนี่ย
แต่ก็แตกไว้เนาะมันสากใหญ่เลย
บ่เข้ามันแห้งเด้ กระเจ้าตากแดดก่อนนะกระเจ้าจึงตำ
คันมันบ่แห้งนี่ก็ยากเติบเลยเนาะ
เหนียว
ตำบ่ได้เลย
ตำบ่ได้เลย
คันบ่ตากแห้งตำบ่ได้เลย
แม่อยู่จักคนแม่เฮือน10 คน โถ่ อันนี้ก็ลูกสาวบ่
ลองมึงไหม
ลองบ่
โอ้โห พระเจ้าบ่เข้าใจภาษาลาวนี่แปลได้ไหมล่ามก็ได้
เอาให้ แก้วตำให้ ตำอีก3-4รอบ
ขั้นตอน กำลังฟัดเข้าเนาะ
สาม ฟัดประมาณ3เทื่อ จะเป็นเรียกเป็นเม็ดข้าวสารครับผม
การฟัดนี่ก็ต้องใช้ฝีมือได้นะฟัดบ่เป็นก็ถือว่า มันเหี้ยเนาะท่านผู้ชม ควายดอน หัวควายก็เริ่มกลับคอกแล้วเนาะตอนนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าใจเฮาหรือบ่เนาะ เนี่ยเอาตัวนี้ออกไปฟัดอีกเนาะท่านผู้ชม ขอบใจเด้อล่ะเด้อ ขอบใจขอบใจ ใจหลายๆ โอ้ควายเจ้าบ่นี่เอ้ย จักโตดิ ควาย3ตัวควายดอนหมด3เนาะ บ้านนี้เพิ่นมีน้ำลิ้นเนาะท่านผู้ชม โอ้เนาะท่านผู้ชมสำหรับการมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านกังเนี่ยถือว่าเพิ่นก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะถือว่าก็อบอุ่นพอสมควรจังใดก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวบ่าวต้อยกับทีมงานสิเดินทางไปถ่ายทำอยู่บ้านอื่นต่ออีกเนาะท่านผู้ชมจังใดก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอขอบใจเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะท่านผู้ชมสบายดี เออ
เอาไทย
และชื่อหยังเจ้าชื่อหยัง
ไปในไทยไม่ในกระยับลิบใน
สวรรค์
ฮะ
ไทย
นางสวรรค์
นางสวรรค์
นางชวาน
โอ้ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้ากะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว ออกปอใด
ป.5
ออกป.5เป็นหยังจะออก
แม่ไร
ฮะ ค้านเรียนบ่
บ่มีเงิน
อ๋อพ่อแม่บ่มีเงินส่งเรียนออกลู
น้องไทยหูดิ
กเจ้าบ่เอ่ยลูกบ่หรือหลาน
บ่มีผัว
บ่มีผัวโอ
บ่มีผัว
้
ไม่ห่างไม่ไม้
เฮือนเจ้าอยู่ไสล่ะเฮือนนี้เลย
โดย
โอ้เฮือนนี้ใช้แม่เจ้าผู้ใด
พุ่น
นี่แม่
โอ้เฮ้ยแม่ไปใช้หน่อยแม่โอ้บ่ได้เข้าเลยเนาะโรงเรียนไปให้บ่แต่ละมื้อเนี่ย
แม่น
เข้าโรงเรียนแล้วไปเฮ็ดไร่ช่วยแม่บ่
โดย
โอ้อายุฮอด10ปีแล้วบ่ล่ะเจ้า
11 ปี
อายุ11ปีบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
เออเอาขอบใจขอบใจละขอบใจขอบใจ
ไทยนะไม่
<laughs>